นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการ นั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง Cartoon Dog ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ถ้าหากใครยังไม่ได้กดติดตามนั่งเล่าเรื่อง ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้นั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้ช่องนั่งเล่าเรื่องมีช่องใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่า Peepos Vloger เป็นแนววิดีโอ vlog และถ่ายติดชีวิตประจำวันของผม นั่งเล่าเรื่องนะครับ ฝากกดติดตามด้วย ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปรับชมกันได้เลยครับ Cartoon Dog นั้น มันก็อยู่ในเรื่องเดียวกับ Cartoon Cat นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ชม Cartoon Cat ก็สามารถย้อนกลับไปดู Cartoon Cat กันได้ เราจะลงประวัติลึกกว่านี้ใน Cartoon Cat นะครับ Cartoon Dog นั้นมันอยู่ในเรื่องเดียวกับ Cartoon Cat และผู้สร้างเป็นคนละคนนะครับ ในคลิปวิดีโอ Cartoon Cat ผมได้บอกว่าเขามีผู้สร้าง2คน แล้วคนหนึ่งก็หายไปกลายเป็น Cartoon Cat ส่วนคนที่สองเขาคาดการณ์ว่าเขาได้กลายเป็น Cartoon Dog ครับ ในการ์ตูนนั้นมีเนื้อเรื่องโหดร้ายและรุนแรงเป็นอย่างมาก และคนสองคนนี้ที่เป็นคนสร้าง Cartoon Dog และ Cartoon Cat เขามีความคลั่งไคล้และบ้าคลั่งในตัวการ์ตูนที่เขาสร้างมากนะครับ จนเขากลายเป็นโรคจิต วันวันหนึ่งเขาไม่ทำอะไร วาดแต่การ์ตูน จนถูกสัญญายกเลิก เพราะว่าด้วยเนื้อหาที่รุนแรงเกินไปทำให้เขาสองคนนั้นตกงาน และเขาก็บ้า คนที่แล้วนั้นเขาได้กลายเป็นโรคจิต จนเขานั้นต้องหาชุด Cartoon Cat มาใส่ และก็ไปตามหลอกหลอนคนอื่นไปทั่ว Cartoon Dog นี้ก็เช่นเดียวกัน แต่คราวนี้มันโหดร้ายพอๆกับ Cartoon Cat เลย เขานั้นก็ได้มีชุดเป็น Cartoon Dog เหมือนกัน และเขานั้นก็ชอบใส่ชุดนี้ และไปนั่งตามสถานที่ต่างๆที่มันน่ากลัว ไม่ว่าจะเป็นตึกร้าง บ้านร้าง หรือแม้กระทั่งสุสาน แต่สถานที่ที่เขาอ้างว่าพบเจอบ่อยที่สุด นั่นก็คือใต้สะพาน Cartoon Dog นั้นมีนิสัยโหดร้าย ไม่เหมือนกับ Cartoon Cat ที่เขาจะชวนเล่นวิ่งไล่จับ คุณเป็นหนู ฉันเป็นแมว คุณวิ่งสิ นี่คือ Cartoon Cat แต่ถ้าเป็น Cartoon Dog เขาจะไม่พูดจาอะไรเลย เขาจะวิ่งไล่ทันที แบบเดียวกับการ์ตูน ที่เวลาเจอ Cartoon Cat ทีไร เขาจะต้องวิ่งไล่ Cartoon Cat เลยทันที ไม่มีคำพูด ไม่มีอะไรทั้งสิ้น ยกเว้นคำคำเดียวว่า ฉันจะฆ่าแกให้ได้ Cartoon Cat อันนี้ก็เป็นเนื้อหาในการ์ตูนที่ผมพอจะหาดูได้และสรุปมาได้นะครับ ส่วนรูปร่างของ Cartoon Dog นั้น มีหน้าตาเหมือนหมา ในการ์ตูน แต่เป็นแบบการ์ตูนโบราณหน่อยนะครับ มันจะมีลำตัวสูงใหญ่ ไม่ได้เดินสี่ขา มีใส่ถุงมือสีขาวบ้างบางครั้ง ผิวของมันนั้นสีดำสนิทเลยนะครับ สีดำเหมือนยางถนน และเขาบอกกันว่ามันนั้นสามารถยืดหดตัวได้ด้วย และในปากของมันนั้นก็มีฟันอันแหลมคมอีกด้วยนะครับ และ Cartoon Dog นี้ก็เคยมีคนอ้างว่าเขาได้เจอมันและถ่ายรูปเอาไว้ได้ รูปที่เขาถ่ายได้ มีลักษณะคือมี Cartoon Dog นั่งอยู่ในบ้านร้าง มีลำตัวขนาดใหญ่มาก และมีหน้าตาที่เยือกเย็น ไม่พูดอะไร และดูแล้วยิ่งหลอนเลยทีเดียว ส่วนรูปที่สองนั้น มันดูมืดๆไปหน่อยนะครับ คนที่ได้เจอเขาเป็นหญิงสาวคนหนึ่ง เขาอ้างว่าระหว่างทางที่เขานั้นกำลังเดินกลับบ้าน เขาต้องเดินผ่านสะพานเก่าๆ และเมื่อเขาเดินผ่านสะพานเก่าๆนั้น เขามีความรู้สึกว่าเหมือนมีตัวอะไรบางอย่างกำลังเดินตามเขาอยู่ เมื่อเขานั้นหันไปมองด้านหลัง สิ่งที่เขาพบเจอก็คือ Cartoon Dog ที่กำลังเดินตามเขาอยู่ ด้วยหน้าตาที่น่าสะพรึงกลัว และก็เลยได้เป็นรูปนี้ออกมานั่นเอง และยังมีเรื่องเล่าที่หมู่บ้านที่ Cartoon Dog และ Cartoon Cat เคยอยู่นะครับ เขาบอกว่าในช่วงดึกของบางคืน เขาจะได้ยินเสียงแมวกับหมาวิ่งไล่กัดกัน แต่ถ้าออกไปดูแล้วก็จะเห็น Cartoon Dog และ Cartoon Cat อยู่ที่นอกหน้าต่างกำลังวิ่งไล่กันแบบเดียวกับในการ์ตูนเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าทั้งหมดที่ผมหามาได้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้ามีข้อมูลหรือคำพูดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับรายการนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ และคลิปวิดีโอหน้า ท่านผู้ชมอยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่าง description เลยนะครับสำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ